นักเรียนคิดว่าการทุจริตดีหรือไม่คะ
ไม่ดีค่ะ เพราะการทุจริตจะทำให้บ้านเมืองและประเทศชาติไม่เจริญค่ะ
สาเหตุที่ทำให้คนในสมัยนี้ชอบการคอร์รัปชันเป็นเพราะอะไรคะ
หนูคิดว่าคนสมัยนี้ อยากรวยทางลัดมั้งคะ
มีการจัดกิจกรรมการต่อต้านคอร์รัปชัน
ทั้งผู้ปกครองมีทั้งนักเรียนชุมชนเนี่ยค่ะ เดินรณรงค์กันอยู่เนี่ยเป็นเรื่องของการต่อต้านการคอร์รัปชันซึ่งก็ ทางชาวบ้านก็ได้ไปดูกันเยอะเลยค่ะ วันนั้นนะคะที่เดินรณรงค์กัน ก็ดีค่ะ เป็นโครงการที่ดีนะ เป็นโครงการที่เยี่ยม
ในความหมายของท่านคำว่าคอร์รัปชันคืออะไรคะ
อ๋อคอร์รัปชันก็คือการที่ โกงกินชาติบ้านเมืองเป็นการหาผลประโยชน์เข้าส่วนตัว ที่พวกเราทุกคนต้องร่วมมือช่วยกันแก้ไข เพื่อขจัดระบบคอร์รัปชันให้หมดไปค่ะ